สวัสดีครับอยู่กับผมในช่อง TxZ นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัว ลูฟี่เป็นหลักนะครับก็คือ สไตล์ของผมตอนนี้เวลาจัดทีมก็คือตัวหลักมันจะเป็นลูฟี่เนาะแล้วก็ตัวที่แก้ลูฟี่ได้ ชัดๆสุดนะครับก็จะเป็นตัวแซเทิร์นนะครับผมทีนี้เนี่ยพอเรา เล่นเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็จะมีลูฟี่ตัวหนึ่งไม่ว่าจะสีอะไรนะครับแล้วก็อีกตัวที่แก้แซเทิร์นได้นะครับผมอย่างตานี้เนี่ยก็จะเป็นลูฟี่คู่กับตัวกาลูกาล่านะครับผม ก็ นอกจาก จะมาเล่นให้ดูแล้วเนี่ยวันนี้จริงๆผมอยากจะมา เชิญชวนเพื่อนๆนะครับเปลี่ยนชื่อกันนิดหน่อยครับผมเมื่อกี้ถ้าย้อนไปดูตอนแรกเนี่ยจะเห็นว่าชื่อผมเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับเป็นอักษรย่อตัว K กับตัว H นะครับก็จะย่อมาจาก เป็นอักษรย่อของชื่อประเทศเพื่อนบ้านแถวๆนี้นะครับผมแล้วก็ตามด้วยคำว่ายิงนะครับ FIRE Fire เนาะแล้วก็ 1ST นะครับหรือย่อมาจาก first นะครับแปลว่า KH Fire First นะครับคือ KH เริ่มยิงก่อนนะครับ ก็ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราจะทำอะไรได้บ้างหรือจะสื่อสารอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่าผมว่าเกมนี้มันเปลี่ยนชื่อง่ายแล้วก็คนไทยเล่นเยอะคนต่างชาติเล่นเยอะนะครับถ้าเกิดว่า ทุกคนช่วยกันเปลี่ยนเนี่ยมันก็อาจจะ เหมือนเราก็อยากจะทำอะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าจะให้เราไปถือปืนก็ สู้เขาไม่ได้เนาะมาดู gameplay กันดีกว่าครับผม ก็เป็นเจ้ากาลูกาล่านะครับซึ่งลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า สู้ชอปเปอร์ยากนะครับเราสู้สีแดงสีดำได้เนาะมันก็จะตุยไปนะครับผมจริงเมื่อกี้ถ้าปั่นลูกตุ้มทันนี่ก็อาจจะฆ่าได้เนาะ ดูเจ้าชอปเปอร์แต่ถ้าชอปเปอร์นี่เก่งมากเลยเนาะก็สลับมาเป็นลูฟี่ครับไม่เป็นไรเนาะ เราก็ อีกฝั่งเนี่ยยังมีตานี้ลำบากเพราะว่า ไอ้แซเทิร์นพอเลือดมัน5ช่องเนี่ยคือโอเคคิซารุสู้ได้กราฟสู้ได้แต่มันฆ่าช้าครับคิซารุก็ต้องใช้เวลาเนาะกว่าจะฆ่ามันได้5หลอดถูกไหมกราฟเนี่ย จะฆ่าได้เนี่ยมันก็ต้องเหลือเลือดน้อยติด boost อะไรพวกนี้เนาะเพราะว่าพอกราฟโจมตีใส่ตัว แซเทิร์นเนี่ยมันก็จะ reset attack ที่บวกมานะครับทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันตีแซเทิร์นเบาจังอะไรเงี้ยเนาะก็ต้องกะจังหวะแบบตอนมันเลือดเหลือน้อยๆอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่า คือฆ่าได้ไหมมันฆ่าได้แหละแต่มันฆ่าได้แบบ มีเงื่อนไขนิดนึงไงอย่างกาลูกาล่าเนี่ยก็ skill โดนก็คือตายแต่ว่าจริงก็แอบมีเงื่อนไขนะครับก็คือ มันต้องมีบวก attack มาบ้างนะครับก็ถ้าเป็นดาบที่แบบธงเปลี่ยนบ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะ ค่อนข้างได้เปรียบเนาะอันนี้ก็สถานการณ์ค่อนข้างย่ำแย่นะครับผมมันไม่ได้มุดมาเนาะเมื่อกี้ว่าจะกาดไว้ เรียกได้ว่าจะโดน 5-0 เลยนะครับ ก็ดึงธงไปครับเผื่อติดเนาะก็ติดมา1ธงนะครับผม แต่ว่าทรงไม่น่ารอดครับโดนซัดหน้าเข้าไปอีกเดี๋ยวผมจะหาทางขึ้นไปข้างบนนะไม่รู้จะได้ไหมต่อยโดนนะครับโอ้โหโดนคิซารุเล่น เมื่อกี้ตอนแรกว่าถ้ามัน stun อยู่เนี่ยเราก็จะโดดขึ้นไปข้างบนแล้วก็ดึงธงแล้วจะได้เลือดเนาะแล้วก็อาจจะลงมาเอาธงล่างได้ ก็อาจจะสู้แล้วได้2ธงแต่ว่านั่นแหละครับไม่สำเร็จก็ เปลี่ยนมาเป็นการูกาล่าก็ไม่ทันแล้วนะครับจริงไหนเมื่อกี้น่าจะช่วยเพื่อนได้อีกธงหนึ่ง แต่ว่าไม่เห็นนะครับว่ามันใกล้ใกล้ดึงได้ โอเคก็จบกันไปสำหรับตาแรกนะครับ เห็นชื่อผมเนาะ KH5 First นะก็เอาไปเปลี่ยนกันได้นะครับ จริงๆ อยากจะตั้งยาวๆกว่านี้ แต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไร มันตั้งไม่ได้นะครับ เขาให้ตั้งได้แค่9ตัวอักษร ก็อันนี้เป็นตัวย่อที่ได้มากสุดแล้วนะครับ จริงถ้าต่อให้คนอ่านแล้วจะงงบ้างแต่ถ้าคนมันตั้งเยอะๆมันไป search มันก็เข้าใจครับ อ่ะมาดูกันตาที่2ดีกว่าครับผมคราวนี้เป็นโซโลนะครับผมที่ตั้งใจจะมาเล่นให้ดูนะครับ ก็เริ่มด้วยลูฟี่เหมือนเดิมนะครับเพื่อให้ทีม balance เนาะเพราะว่าไม่มีสายวิ่งเนาะก็อีกทีมมีตัวแซเทิร์นนะครับผม ลูฟี่เนี่ยจริงเอาธงในนั่นยากนะผมเอาธงจัดไม่เคยได้เลย คือถ้าเจอต้องแบบ ไปต่อมันแล้วก็ย้ายธงอะแล้วก็ไปดึงอีกธงดีกว่า เนาะสู้กับจัดนี่แม่งใช้เวลามากๆเลยอะฆ่าไม่ตายด้วยไม่ใช่แค่ใช้เวลาผมว่าฆ่าไม่ตาย ก็ ลำบากนิดนึงตอนนี้เนาะมีแต่ตัวที่เราสู้ยากนะครับจริงก็ไม่มีเลยนะ <laughs> ลูฟี่ก็คือเสมอกันเนาะแซเทิร์นสู้ไม่ได้เนาะครับก็สู้ยากนิดนึง ก็พอมีวิธีสู้บ้างครับอันนี้ผมก็ตั้งใจมาแบบมาตอดมันนะครับ เพราะไม่รู้จะทำอะไรนะพูดตรงๆก็กาดได้นะก็พยายามถ่วงเวลาไว้ครับดึงมันไว้2ตัวอย่างเงี้ยเราอาจจะเอาธงไม่ได้เนาะแต่เรามาป่วนมันอ่ะคือแบบมาลากตัวมันขึ้นมาเห็นไหมมันก็จะเดินตามมา2คนเงี้ยผมก็ดึงธงนะครับรอมัน warp ปุ๊บกดกันนะเห็นไหมเวลาเราดึงธงเราต้องมองแซเทิร์นไว้นะครับถ้ามันมุดปุ๊บแล้วเรากดเนี่ยมันจะทันเนาะได้ perfect guard เลย นี่ก็พยายามเล่นลูฟี่ผมจะพยายามเปลี่ยนร่างกลับด้วยเนาะเพราะว่ามันจะได้บวก attack เนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้านัวอยู่มันจะยากนิดนึงครับ เนี่ยเห็นไหมผมจะพยายามเปลี่ยนร่างกลับแต่ว่านั่นแหละพอเปลี่ยนมันจะไม่อึดมากนะ แล้วก็ได้เปลี่ยนโซโลครับแต่ว่าจะเปลี่ยนโซโลมาฆ่าแซเทิร์นแต่แซเทิร์นมันตุยไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรเอาโซโลมา เพราะว่าเรารักในโซโลครับผม ไม่รู้แมตช์มันกระตุกกระตุกไหมนะผมว่าเครื่องผมนี่น่าจะเก่าเต็มที่แล้วเดี๋ยวใกล้ได้เลิกเปลี่ยนแล้วเหมือนกันก็เหลือลูฟี่ตัวเดียวครับถือว่าเพื่อนทำได้ดีนะครับผมเราก็ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับเอ้ยแซเทิร์นเกิดครับแซเทิร์นเกิดรอเลยเตรียมจ้องรอเลย เอาละ ดึงนะครับผมรอแซเทิร์นมุดมามุดสิจ๊ะมุดแล้ว dodge ได้เห็นไหมจะ perfect นะครับโซโลเนี่ยฆ่าแซเทิร์นง่ายสุดแล้วเนาะ ส่วนสำหรับคนที่เล่นแซเทิร์นแล้วเจอโซโลนะครับผมมันมีทางเลือกอยู่นะ คือโซโลมันจะตีแรงก็ต่อเมื่อมันโดนแซเทิร์นตัดเลือดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปตีมันครับ คือคุณตีมันไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแม่งไม่มีทางตายอะ ถ้าเลือกได้ก็ใช้ skill หนึ่งหนีครับ ถ้าคุณใส่เหรียญไคโดเนี่ยแล้วคุณไม่ได้ไปตีมันนะ damage มันจะโดนคุณไม่แรงมากเว้ย คุณก็จะพยายามสามารถแบบใช้ skill หนึ่งเพื่อหนีได้หนีไปอีกธงอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาในการตามคือถามว่า มันจะทำให้ชนะไหมมันก็ไม่ได้ทำให้ชนะโซโลเนาะแต่มันก็ถ่วงเวลาโซโลได้เนาะคุณอาจจะย้ายไปอีกธงไปดึงอีกธงอะไรก็ว่าไปเนาะ โซโลเนี่ยจริงถ้ามันไม่ได้บวกแอดเลยเนี่ยมันจะตีคุณไม่เข้าก็ได้เนาะ อันนี้ผมจะมาเชียร์โซโลหรือว่ามาหาทางแก้วเนี่ยยิ่งเล่นยากอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่มีคิซารุเนาะก็เลยยืนง่ายหน่อยถ้ามีคิซารุก็ยืนในธงก็จะง่วงได้นะครับ ก็พยายามถ่วงเวลาไปครับจริงๆตอนนี้ต้องดูมันจะไม่ใช่แบบตัวไหนเก่งสุดตลอดเนาะมันก็ต้องดูว่าเฮ้ยตัวเรามีหน้าที่อะไรอย่างถ้าตอนนี้คุณเป็นลูฟี่เนี่ยคุณก็จะ ต้องแบบไปฆ่าคิซารุอีกทีมใช่ไหมครับไปตอดเลือดมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีมคุณก็จะเล่นง่ายขึ้นถูกไหมครับ อะไรประมาณนั้นก็ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับจบไป 4-1 นะ ก็ อย่าลืมเปลี่ยนชื่อกันนะครับช่วยๆกันเนาะก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ